ค่ะ
ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อ ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ รอบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายจุดที่เกิดน้ำท่วมหนักเป็นน้ำป่า น้ำมาเร็วไปเร็วก็จริง แต่เวลามันพัดเร็วแบบนี้มันเอาดินไปด้วย อย่างที่สระบุรีนะครับ เกิดดินทรุดดินสไลด์บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย คุณวิภาพรครับ แล้วตอนนี้เขาช่วยเหลือกันยังไงบ้างครับ เพราะว่าประชาชนหลายคนนี่ก็ตั้งตัวไม่ทันนะครับ
โอ้อพยพก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เบื้องต้นคือการอพยพนะคะ เพราะว่าน้ำป่าสักมันขึ้นเร็วอะค่ะทีนี้ขึ้นเร็วปรากฏไปเร็ว
อืม ครับ
ดินมันยวบคุณเจษฎาคุณวิสาคือบ้านพังทั้งหลังเลยนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เราติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะหมุดแรกนะคะชวนคุณผู้ชมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมชุมชนริมแม่น้ำป่าสักที่จังหวัดสระบุรีสัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณครูจตุพรตระกูลปานท่านเพิ่งปักหมุดมาจากพื้นที่บ้านยางอำเภอเสาไห้ที่สระบุรีนะคะบอกว่าชาวบ้านน่ะเขาร่วมกันทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็ทำความสะอาดถนนค่ะผ่านมาไม่ถึงสามวันคุณผู้ชมคะ น้ำลดฮวบหลังจากท่วมนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดินริมตลิ่งอะค่ะที่มันเปราะบางอยู่แล้วแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมันก็พังสิคะเพราะว่าน้ำท่วมขังนะคะดึงเอา เรื่องของดินให้มันนิ่มลงแล้วจากนั้นพอน้ำไป บ้านบางจุดก็ไหลตามน้ำไปด้วยนะคะอยากให้คุณผู้ชมลองชมภาพจุดนี้ค่ะนี่เป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชุมชนริมแม่น้ำป่าสักนะคะมีคลิปภาพที่ปักหมุดรายงานเข้ามาลองชมภาพกันหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ คือต้องส่องไฟดูเพราะว่าสถานการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนแล้วมืดด้วยนะคะ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมจุดนี้ถ้าสังเกตเห็นเมื่อสักครู่คือ ตัวบ้านเนี่ยพังลงมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นค่ะรวมๆแล้วพังไปกว่าห้าหลังคาเรือนนะคะแต่ว่าตัวเลขนี้ยังไม่นิ่งค่ะคุณผู้ชมต้องจับตาดูกันเพิ่มเติมว่าบ้านเรือนตลอดริมฝั่งริมแนวแม่น้ำป่าสักนั้นจะได้รับผลกระทบจากดินอ่อนตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะยังเป็นความเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังค่ะส่วนบ้านที่ดินสไลด์บริเวณวัดหงดาราวาสอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีค่ะ บ้านที่เสียหายหนักตอนนี้เขาต้องขนย้ายเข้าของที่เหลือไปอาศัยอยู่กับญาติก่อนนะคะ ส่วนหน่วยงานท้องถิ่นมีรายงานว่าพยายามที่จะเร่งเข้าไปสำรวจความเสียหายในจุดนี้ตลอดแนวตลิ่งริมแม่น้ำป่าสักเนี่ยค่ะตอนน้ำมามันแรงและขุ่นมาก ตอนนี้มีความพยายามในการเฝ้าระวังการทรุดตัวของดินเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีสั่งการให้ประชาสัมพันธ์กับประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำป่าสักต้องระมัดระวังเพิ่มเติมถ้าเจอปัญหาดินสไลด์เริ่มสังเกตเห็นว่ามันยุบยุบอ่อนตัวบ้านยังไม่ต้องไปนะคะคุณผู้ชมเห็นว่ามันยุบยุบอ่อนตัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ต้องรีบเตรียมการอพยพข้าวของขึ้นสู่พื้นที่ปลอดภัยทันทีนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่เขาฝากมาบอกค่ะว่าบ้านไหนอยู่ริมน้ำอาจจะต้องสังเกตบ้านเรือนของตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าในสถานการณ์ที่น้ำมาเร็วแล้วลดเร็วแบบนี้ค่ะเสี่ยงต่อการเกิดดินสไลด์ตามมาหลังจากที่น้ำมันผ่านไปแล้วนะคะไปอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงต้องจับตาและเฝ้าระวังในพื้นที่ สี่ จังหวัดทางภาคใต้นะคะคุณผู้ชมยะลาปัตตานีนราธิวาสและอีกจุดหนึ่งก็คือที่สงขลานะคะสงขลามีรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ว่ายังคงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันอย่างต่อเนื่องค่ะพิกัดนี้ปักหมุดรายงานจากเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าโอ้แถบนี้เป็นย่านเศรษฐกิจค่ะมีบ้านเรือนติดกันหนาแน่นนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อที่หาดใหญ่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มีการระดมกำลังคัดกรองเชิงรุกค่ะทำงานกันทุกวันนะคะ ล่าสุดค่ะ มีการรวมตัวกันนะคะ ระหว่างอาสาสมัครกลุ่มต่างๆในหาดใหญ่กลุ่มเส้นได้ที่มีประสบการณ์ตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่กรุงเทพไปช่วยกันหมดเดินทางไปตั้งจุดคัดกรองตรวจเชื้อเชิงรุกตามชุมชนต่างๆร่วมกับอาสาสมัครในพื้นที่ อาสาสมัครในพื้นที่บางคนก็เป็นมือใหม่อะค่ะเข้ามาช่วยแล้วก็มาเรียนรู้การทำงานไปพร้อมๆกันด้วยเพราะว่าหลังจากนี้ทางกลุ่มเส้นได้เขาต้องย้ายไปทำงานในพื้นที่อื่นๆนะคะ อาสาสมัครคนในพื้นที่นี่แหละจะเป็นกำลังสำคัญในการตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่สงขลาต่อไปหลังจากที่ทีมอาสาจากกรุงเทพเคลื่อนย้ายไปพื้นที่อื่นค่ะ การตรวจคัดกรองเชิงรุกนั้นเป็นการแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนนะคะทำให้สามารถควบคุมการระบาดได้เร็วขึ้นคุณอุบัยดีละหาแวจากสมาคมอาสาสร้างสุขลงพื้นที่รายงานบรรยากาศการทำงานของเหล่าอาสาสมัครมาฝากเช้านี้ค่ะ
สวัสดีครับผมอบัยดุลละหาเวนะครับวันนี้เราอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่นะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ สมาคมอาสาสร้างสุขนะครับได้ นำอาสาสมัครที่รับสมัครมาจากสมาจากเพจอาสาสมัครนะครับ ได้มาช่วยทีมเส้นได้นะครับจากกรุงเทพมาช่วย เอ ที เค คนหาดใหญ่นะครับ ดูบรรยากาศข้างหลังนะครับ ก็จะมีคนต่อแถว ลงทะเบียนนะครับกรอกเอกสารเพื่อไปตรวจ เอ ที เค นะครับ ข้างหลังนู้นก็จะเป็น ที่กลุ่มเส้นได้เขา จะรับการตรวจนะครับ ให้กับประชาชนนะครับที่อยู่ในเขตเมืองหาดใหญ่นะครับ แต่ละจุดก็จะมีอาสาสมัครนะครับ ทำอะไรบ้างครับวันนี้
เรา ตรวจ เอ ที เค แล้วก็สวอป
ก็วันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นทีมจัดการอาสาสมัคร แล้วก็ในทีมนี้ก็ทำหน้าที่ในการที่จะขานรายชื่อของผู้ที่มาตรวจนะครับ และก็ผลของคนที่มาตรวจนะครับ สิ่งที่อาสาสมัครเตรียมตัวนะครับก็คือ การดูแลตัวเองนะครับให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาด้วยใจ
อย่างน้อยจิตอาสาก็ต้องตรวจตรวจก่อนที่จะมาทำตรงนี้ ตรวจ เอ ที เค อย่างนี้กับประชาชนทุกคนครับ เป็นความภูมิใจมากครับ ที่ได้มาทำตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ก็วันนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครประมาณ สามสิบ ชีวิตนะครับ ก็ เราได้แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเราอยู่ที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ประมาณ สิบสี่ คน แล้วอีก สิบหก คนของเราตอนนี้อยู่ที่จังหวัดยะลา เพื่อระดมตรวจ สาม จังหวัดภาคใต้
เส้นได้จะมาอยู่กับอาสาสมัครที่หาดใหญ่จนถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า นี้นะคะ เพื่อให้อาสาสมัครในหาดใหญ่เนี่ยเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเส้นได้กลับไปแล้วนะคะเอ่ออาสาสมัครของพวกเราทุกคนนะคะ ก็จะไม่หยุดการตรวจเชิงรุกเพียงแค่นี้นะคะ เราจะมุ่งการตรวจต่อไปเพื่อเอ่อช่วยกันหยุดการแพร่ระบาด แล้วก็เพื่อให้หาดใหญ่กลับมาใช้ชีวิตปกติให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
หลักๆแล้วเขาตรวจพื้นที่หาดใหญ่นี่สองจุดด้วยกันนะคะตลาดกิมหยงซึ่งเป็นจุดการค้าใหญ่แล้วก็พื้นที่ชุมชนพ่อพรหมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาดิฉันลองสุ่มดูตัวเลขที่ปักหมุดรายงานเข้ามาน่าสนใจบอกสิบสามตุลาคมสองจุดนี้เนี่ยตรวจไปเก้าร้อยแปดสิบคนแต่ว่าผลบวกเจ็ดสิบแปดคนเกือบแปดสิบคนเลยนะคะคุณผู้ชมดังนั้นตรงนี้เป็นการทำงานเชิงรุกของคนในพื้นที่ค่ะอส หรือว่าอาสาสมัครนี่ยังคงเป็นกำลังสำคัญนะคะคุณผู้ชมในการเป็นด่านหน้าช่วยตรวจคัดกรองเชิงรุกในสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะวันนี้ในพื้นที่หาดใหญ่ค่ะกลุ่มนี้เส้นได้แล้วก็อาสาสมัครในพื้นที่ยังคงทำงานนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอยู่ในเขตพิกัดอำเภอหาดใหญ่ กังวลว่าตัวเองเป็นคนเสี่ยงสูงเนี่ยสามารถเดินทางไปตรวจได้วันนี้วันสุดท้ายนะคะแล้วเดี๋ยวทีมนี้ตามรายงานเขาบอกจะเคลื่อนย้ายไปช่วยตรวจเชิงรุกในพื้นที่ปัตตานีกันต่อนะคะก็ถือว่ายังอยู่ในพิกัดพื้นที่ภาคใต้ที่ยังคงมีรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะคะการตรวจเชิงรุกก็น่าจะทำให้เราได้สามารถควบคุมโรคได้ดีขึ้นค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องจับตาก็คงเป็นผลงานของคนรุ่นใหม่น้องๆกลุ่ม U ทู T นะคะที่เข้าไปทำงานเป็นอาสาสมัครด้วยแล้วก็เอาใจไปทำงานกับชุมชนเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของชุมชนด้วยค่ะคุณผู้ชมอย่างช่วงนี้เนี่ยย่างเข้าปลายฝนของบางพื้นที่นะคะบางจุดบอกโหฝนกำลังหนักเลยแต่จริงๆถ้าเป็นไปตามฤดูกาลนี่ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะคะเราจะได้เห็นเห็ดป่าเห็ดป่านี่เป็นความมั่นคงทางอาหารแล้วก็อีกมุมหนึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นด้วยค่ะลองดูพิกัดนี้ค่ะปักหมุดรายงานจากคุณหนิวิมลรัตน์แล้วก็ทีม U ทู T มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รายงานจากตำบลบ้านกิ่วนะคะ จุดนี้ค่ะตำบลบ้านกิ่วอำเภอแม่ทะที่จังหวัดลำปางนะคะเล่าว่าเดือนกันยายนเดือนตุลาคมอย่างในช่วงนี้ที่เรากำลังคุยกันกำลังรายงานข่าวกันนี่เป็นฤดูกาลของเจ้านี่ค่ะเห็ดป่าหลากหลายชนิดนะคะจะออกมาเยอะค่ะแล้วก็กลายเป็นอาหารกลายเป็นอาชีพเสริมให้กับคนในพื้นที่นะคะคุณผู้ชมซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การได้มีรายได้จากเห็ดป่าเหล่านี้ชาวบ้านบางคนบอกอย่างน้อยๆก็ช่วยจุนเจือครอบครัวได้ดีพอสมควรเลยค่ะ
ตู้เริ่มขายตั้งแต่เที่ยงไป
อ๋อเก็บเก็บมาแล้วก็ขายเลยล่างแล้วก็ขายเลย
นั่งมาขายเลย มาประมาณสักเก้าโมงไป ไปหกโมง
แต่ว่ามันได้นักได้ดีพูดถึงอ่ะ ได้เจ็ดสีอ่ะ ได้ถึงวันอ่ะ
คึกคักเจ้า เขาจะเห็นเจ้าบ้านที่เขาขึ้นไปซ่อเห็ดตั้งแต่เจ้ามืด สายๆเขาก็จะลงมาละ เอาเห็ดลงมาขายนะเราตั้งวางขายกันเลี้ยงเนี่ยเป็นทึบเลย เห็ดมุ้งเห็ดแพะเห็ดคลานขเหลืองเห็ดแดงเห็ดขนสปะเลยเราก็จะเห็นว่า คนในหมู่บ้านเขาเนี่ยมีมีอาชีพมีรายได้เสริมในช่วงที่เป็นฤดูกาลของเห็ดนะเรา อย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ละวันละสองร้อยสามร้อยหรือว่าอันถ้าขายหาจริงๆเนี่ยห้าร้อยก็อาจจะได้จ้ะ
เก็บมาได้ก็ต้องขายสร้างรายได้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นวัตถุประสงค์เบอร์หนึ่งเลยค่ะชาวบ้านในพื้นที่เขาก็จะเอามาทำเป็นกองๆแบบนี้ใส่จานแล้วก็ขายกันริมทางนะคะแล้วก็ในตลาดสดด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือนำไปประกอบอาหารรับประทานลดรายจ่ายในครัวเรือนและเมนูยอดฮิตเบอร์หนึ่งก็คือแกงเห็ดค่ะนำเห็ดสดๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมาแกงกันตามสูตรของคนเหนือคนลำปางเนี่ยเขาบอกล้ำขนาดนะคะเนี่ยค่ะชาวบ้านเขาบอกว่ากินเห็ดแบบนี้เพราะว่าด้านหนึ่งเป็นเรื่องของภูมิปัญญาด้วยถ่ายทอดภูมิปัญญาผ่านเมนูอาหารเนี่ยนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะรู้ว่าค่ะว่าเห็ดไหนกินได้กินไม่ได้เห็ดไหนเป็นเห็ดพิษและส่วนที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องของเห็ดสามารถเชื่อมโยงกับการดูแลป่าให้ป่าอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยนะคะ มีการต่อยอดเรื่องเห็ดเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในอนาคตด้วยค่ะ
อ่าธรรมชาติเนาะบ่ว่าอยู่ที่ไหนมันก็คือธรรมชาติของทุกคน แล้วก็ในชุมชนเฮาเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาแอ่วแต้ๆก็จะมีคนติดตามไปแอ่วได้เพิ่นก็จะแนะนำเฮาได้ว่าธรรมชาติที่นี่เป็นจั่งใดหากินหาอยู่กับป่าอย่างไรนอกจากเห็ดแล้วก็ยังมีหน่อไม้มีสัตว์ป่ามีสัตว์ป่าอาจจะมีทุกฤดูเลย คือว่าคุณจะเข้ามาฤดูใดเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าแต่ละฤดูมีของที่เฮาพึ่งพิงจากป่ามดแดงผักหวานเห็ดถอบเห็ดสะปะนะเจ้าได้เลยการไปหาเห็ดเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การเรียนรู้เรื่องอื่นของธรรมชาติทำให้คนมีจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมได้เจ้าว่าป่าเนี่ยมันมีคุณค่ามีประโยชน์กับชีวิตอย่างไร
ฟังชาวบ้านพูดสิคะป่ามีคุณค่ามีประโยชน์ต่อชีวิตนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีอาหารดีๆค่ะแล้วสวยด้วยนะคะเป็นเราเดินเข้าป่าไปเจอเห็ดแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่าว่าสีสันมันสดใสสวยงามแต่คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะดูออกดูเป็นนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่นค่ะแต่จะมีเห็ดดีๆแบบนี้ได้กินในฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันก็คือการดูแลพื้นที่ป่านะคะคุณผู้ชมเนี่ยแหละเป็นหัวใจสำคัญที่ชาวบ้านเขาเชื่อมโยงกับผืนป่านะคะอีกพิกัดหนึ่งค่ะไปดูความพยายามในการยกระดับศักยภาพเสริมสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับคนในชุมชนโดยคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปช่วยเสริมตรงนี้นะคะพิกัดนี้รายงานจากพื้นที่กาฬสินธุ์ค่ะชวนคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการจับสมุนไพรใกล้ๆตัวมาสร้างรายได้นะคะทำเป็นหมอนหนุนค่ะหมอนหนุนสมุนไพรเนี่ยนะคะคุณกมลรัตน์จากตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะปักหมุดเล่าถึงผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นหมอนสมุนไพรจากพื้นที่บ้านหนองไผ่ของชุมชนเพื่อคนรักสุขภาพค่ะเป็นหนึ่งในสมาชิกโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลหรือว่าที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า U ทู T เนี่ยนะคะจุดนี้พิกัดคือมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เขาพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนแล้วก็จ้างงานบัณฑิตจบใหม่ด้วยค่ะ ทั้งหมอนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปหัวใจหรือว่าจะเป็นรูปฟักทอง หมอนอิงกล่องชิชชู่เหล่านี้เป็นฝีมือของกลุ่ม หมอนนอนขิดบ้านหนองไผ่นะคะโดยมีทั้งแม่ๆรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาช่วยกันค่ะซึ่งเดิมทีเขาทำเป็นหมอนอิงหมอนหนุนทั่วไปแบบว่าไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรคุณผู้ชมแต่ว่าก็โอเคสวยงามเนี่ยนะคะแต่เมื่อคนรุ่นใหม่เข้าไปช่วยหนุนเรื่องของวิชาความรู้การคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่ะทีม U ทู T เขาก็เลยไปเติมพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมเรื่องของสมุนไพรยัดเข้าใส่ไปในหมอนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพิมเสนขมิ้นชันไพรข่าหรือว่าเครื่องหอมต่างๆแม้ก็เพิ่มมูลค่าให้หมอนของแม่ๆที่กาฬสินธุ์ได้ด้วยค่ะ
มีความรู้สึกดีใจที่มี หน่วยงาน มหาลัยเข้ามาให้ความสนใจแนะนำแนวทางต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้หมู่แม่ เพื่อสิได้ มีรายได้ เสริม ในการทำสินค้าออกขาย จากแต่ก่อนมันมีน้อย น้อยอย่าง บัดนี้หมู่แม่ได้เพิ่มเติมมาอีกหลายหลายอย่าง ก็ได้ความรู้จาก เจ้าหน้าที่และลูกลูกหลานหลานที่เข้ามาให้ความแนะนำ
ก็ได้รู้ว่าสภาพของตำบลมีความอุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรหลากหลาย คนในตำบลมีความเข้มแข็งในการพัฒนาอาชีพ ก็บ่อยากให้ชุมชนของเฮานะคะไอออกไปทำงานต่างถิ่น ให้ชุมชนของเฮาได้มีการพัฒนามีอาชีพที่ดีขึ้น แล้วก็ให้ชุมชน มีรายได้
นอกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่ม U ทู ที ยี่สิบ ตำบลนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายพิกัดเลยค่ะ ที่ปักหมุดสื่อสารเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size นะคะ แล้วก็มีการทำงานร่วมกันทั่วประเทศเลยค่ะ คุณผู้ชมเหนือใต้กลางอีสานมีครบกันหมด ปักหมุดแสดงถึงผู้ประกอบการรุ่นใหม่ แล้วก็พลังของชุมชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ที่ร่วมกันขยับเรื่องนี้ คุณเจษฎาคุณอมิสาคะส่วนใหญ่ U ทู ที ที่เข้าไปเนี่ย
อืม
เป็นกลุ่มน้องๆที่เข้าไปเสริมศักยภาพชุมชนและที่สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องของการรองรับคนตกงาน คือเพิ่งตกงานในช่วงโควิด
อืม
โครงการนี้ของอวเนี่ยช่วยทำให้ชุมชนฟื้นได้ด้วย คนตกงานก็ยิ้มได้ด้วยค่ะ
เขาขยายผลไหมฮะทำในหลายๆพื้นที่ไหมเพราะถ้าดูถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยโอเคเลยนะ
เจ็ดสิบหก จังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัด
เจ็ดสิบหกจังหวัดทุกจังหวัด
เกือบทุกจังหวัดค่ะ ต้องบอกอย่างนี้
อ่า
หนึ่ง ตำบล แล้วก็ หนึ่ง มหาวิทยาลัยทำคู่กัน เอาความรู้มหาวิทยาลัย เอาพลังคนรุ่นใหม่ และเอาต้นทุนในชุมชนนะคะเฟสแรกผ่านไปแล้ว
โอ้ ครับ อืม
สามสี่ พันตำบลน่ะ
โอ้
รอเฟสสองค่ะ
ครับสุดยอดเลยนะฮะเอาใจช่วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ ส่วน